สวัสดีครับผม
ครับผม
มาต่อกันที่เทปที่2
เทปที่2นะครับสำหรับเอฟเฟกต์
ก็เรียกเพื่อนๆเราคอยดูเทปแรกก็มีเสียงรีวิวเสียง
Kokko ครับ
ทักข้อความมาเหมือนกันนะใช้น่าใช้จริงๆตัวนี้แบบนี้
ครับ
กำลังจะหาจัดต่ออยู่พอดี
ก็ ใช่นะครับสำหรับ part 2เนี่ยเราจะพูดถึงเอฟเฟกต์ในกลุ่มเสียงของพวก modulation ก็เป็นพวก
วันนี้ กลุ่ม modulation
chorus delay vibrato พวกนี้แล้วกัน
หางเสียงแล้วก็มีมิติทำให้มีมิติมากขึ้น
นะครับ รวมถึง
กับมี tuner
ตัว tuner มาด้วยรวมถึงตัว
2รุ่นที่มีความสามารถพิเศษ
ครับ
เพิ่มเข้ามา เริ่มต้นที่ tuner ก่อนเลย tuner ตัวแรกเนี่ยสีดำ
tuner ตัวสีนี้นะครับผม
อันนี้เป็นมาตรฐานโดยปกติก็เครื่องสายเพื่อนๆก็ใช้เป็นอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ารุ่นนี้ก็ทำมาในรูปของแบบ
ครับ ครับ
pedal เพื่อจะได้ไม่ต้องพกตัวหนีบพกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
พ่วงไปใน บอร์ดเอฟเฟกต์เราจัดได้เลย
บอกเอฟเฟกไปเลยนะครับเป็นเซตไปเลยสำหรับ tuner
แล้วก็ตัวนี้ใช้งานง่ายปุ่มกดก็เปิดปุ๊บก็เข้าสู่โหมด tuner
เดี๋ยวผมลองตั้งดูแล้วกัน
นะก็เสถียรด้วยนะไวด้วยเท่าที่ผมดูนะเห็น
นะครับ แล้วก็นิ่งสังเกตจะนิ่งเลยนะครับ
นิ่ง นิ่งจะไม่แกว่งซ้ายแกว่งขวาสักเท่าไหร่นะ
ไม่แกว่งไม่อะไรครับ
แล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษการ drop สายกับการเปลี่ยน pitch เปลี่ยน pitch อาจจะมือกีตาร์อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ก็คือเปลี่ยน
ครับ
pitch จากโน้ตตัว A 440 เป็น
ครับ
441 42 43นะแต่ว่าส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยก็จะใช้
43
440 เปิดปิดก็ปกติแต่ว่าอีก
440พวกนี้มีไว้เผื่อเล่นกับอย่างเช่นพวกเครื่องดนตรีไทยพวกนี้
เครื่องดนตรีไทยหรือที่ประเภทอื่นที่โน้ตมันจะมีความเหลื่อมกันนิดหน่อยนะ
มีความเหลื่อมกันนิดๆหน่อยๆครับ
แต่ว่าฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่เราจะได้ใช้บ่อยก็คือการ drop สาย
drop สายนะครับ
คือบางทีเพื่อนๆเล่นเพลงแล้วไปเจอในโน้ตที่เรียกว่า
ครับ
ตั้ง E flat
ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเก่งๆแล้วก็ไม่มีปัญหาก็เข้าใจว่าdrop แล้วสายเปิดต้องกลายเป็น E flat A flat อะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วคนที่ไม่เก่งหรือว่าไม่ได้มีความเข้าใจทฤษฎีอะไรมากเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
tuner ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันการ drop สายที่ง่าย
ครับ
drop 1 E flat 1ตัวก็จะกดที่ฟังก์ชันการ drop สายไปเลย
ตัวนี้เลยนะครับ
ที่ตัวนี้
ก็คือพอกดปุ๊บเราก็จะตั้งเป็น E ปกตินี่แหละแต่เสียงเขาจะ
ใช่
drop ไปโดยอัตโนมัติเลย
ใช่อัตโนมัติ
นะครับก็คือง่ายๆถึงโน้ตเลยฮะตัวนี้
แล้วตัวนี้สามารถ drop สายได้ถึง นะ นี่
ผมว่าก็เยอะอยู่นะ2โน้ตใช่ไหม2 เสียง
2 semitone ก็ 2เสียงเต็มอ่ะ
ประมาณ
ประมาณ2เสียงเต็มแต่เรากด ปิดมันก็จะกลับสู่โหมดปกติ
ปกติแล้ว
เราจะ drop กี่เสียง drop ครึ่งเสียง drop 1เสียง drop 1เสียงครึ่งแล้วก็กดตัวแฟลตเข้าไปเพิ่ม
ครับ เรา มากดได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับ
ครึ่งเสียงก็กด1แฟลต1 เสียงเต็มก็กด2แฟลตนั่นเองง่ายมากใช้งานง่ายมากแล้วก็เข้าเปิดปิดได้ปกติ
ครับ ครับ สำหรับ tuner ตัวนี้ สีดำรวมถึงก็เป็นไฟส่องสว่างเนี่ยเล่นกลางคืนได้
ไฟ LED เห็นชัดเห็นชัดแล้วก็นิ่งตัวนี้ก็
ครับ นะครับส่วนราคาตามนี้เลยนะครับผม
นี่ตามนี้ เรียกหาเอฟเฟกต์ติดบอร์ด น่าใช้ไม่แพงก็ตัวนี้
นะครับต่อไปเป็นตัวที่2นะครับก็แน่นอนก็คือเริ่มเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวสีฟ้า
มา modulation ยอดฮิตตัวแรก
อ่อนๆนะครับเรียกว่าเสียงคอรัส
chorus
นะครับ
chorus นี่จะเป็นลักษณะเสียงแบบไหนครับอาจารย์ยุทธ
เสียงจะเป็นเสียงคล้ายๆเสียงวาวๆอย่างนี้ครับเป็นเสียงวาวๆไปนะครับ
จะหมุนหมุนแกว่งแกว่ง
นิดๆ
ทำให้ตัว sound กีตาร์เรามีมิติเหมือนมีเสียงประสานอ่ะเหมือนเราปรับมันเหมือนเสียงประสานอ่ะเราเริ่มฟังกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ อันนี้ผมเล่นเป็นเสียงธรรมดาก่อนแล้วกัน
เสียง clean แบบนี้ ผมใส่เลยนะ
ลองใส่ดูครับ
โอ้โห หวานจ่อยเลย
นะครับ
อย่างกับรสน้ำตาลมาหกใส่
ไม่รู้ผู้ชายสายหวานเลยแล้วกันนะฮะกดปุ๊บเปลี่ยนเลยนะฮะ
ลองเล่นเป็น single note สักนิดหนึ่งโซโล่สั้นๆ
กดโน้ตก็จะ
ถ้าไม่มี ก็แห้งๆแข็งๆมาเลย ถ้ามีปุ๊บเข้ามาเสียงก็มีมิติมากขึ้น แล้วทำได้ smooth นะคือผมกดเปิดปิดเปิดปิดเนี่ยไม่มี
ครับ ระหว่างเล่นได้เลย
match level มาอย่างดีเลยนะเสียงไม่มีการต้องมานั่ง
นะครับ
drop คือคอรัสอ่ะ ผมแต่ก่อนใช้เนี่ย
ครับ
ปัญหาคอรัสก็คือมักจะเสียงดังกว่าเสียง clean
ใช่
ใช่เอฟเฟกต์พื้นฐานเพื่อนๆที่ใช้เอฟเฟกต์มานานน่าจะรู้ดีเรื่องเป็นปัญหาของ Stompbox ตัวเก่าๆแต่ว่าปัจจุบันก็แก้ไขแล้วล่ะเขาจะ
ใช่
match level มาให้เสียง clean ไอ้ตัว clean กับการใช้เอฟเฟกต์คอรัสเนี่ย smooth ไม่ได้ดังเหมือนแต่ก่อน
กดปุ๊บมีความ smooth เลยกับเสียง clean ที่เราเล่นเลย
ใช่เนี่ย นุ่มนวลจริงๆ น่าจะถูกใจเลย
นะครับสังเกต
อ่ะ
smooth เลยนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้สมัยราคายังไงบ้างตัวนี้
ตัวสีฟ้า คอรัสราคาตามนี้เลยนะครับผม
ไม่แพงไม่แพงน่าใช้
ไม่แพงนะครับ ก็ modulation ตัวต่อไปนะครับก็เราจะเป็นเสียง
คล้ายๆกันกับตัวนี้
vibrato แล้วกัน
อ่ะ
vibrato นะครับ
แล้วตัวก็จะเป็น
ก้อนสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินแล้วก็กลุ่มแล้ว
สีน้ำเงินนะครับ
character ก็ยังคล้ายๆคอรัสแต่ว่าจะมีความแกว่งตัวสั่น character คือเสียงจะเหมือนกับการใช้คันโยก
จะมีเสียงสั่นๆสั่นๆจะมีเสียงสั่นๆนะครับ
เป็นลูกคอ อ่ะเรามาฟังกันเลยเสียง clean
เดี๋ยวผมลองเล่น clean ก่อนแล้วกัน
แล้วผมใส่เข้าไปเลยนะ ลองโซโล่สักนิด
เดี๋ยวโซโล่ก็
เหมือนกันนะแต่เสียงมันจะมีเราใช้คันโยก นะทีนี้เราจะโซโล่ปุ๊บแล้วเรามากดคันโยกตัวนี้ก็ช่วยได้
ครับ สำหรับเสียง vibrato นะครับ
ก็จะมีลูกเล่นนะเรียกว่ามีกลิ่น
สั่นๆสั่นๆ
เป็นแบบว่าพิเศษขึ้นมาเป็นกลิ่นเสียง
นะครับเสียงจะสั่นๆสำหรับ vibrato ตัวนี้นะครับ
ใช้ง่าย
นะครับส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะครับ
ราคาไหมแพงไหม โอ้ไม่แพงไม่แพงน่าใช้น่าใช้
ไม่แพงแน่นอนนะครับสำหรับ
อ่ะไปที่ตัวถัดไปอ่ะตัวนี้จะต้องกล่าวกันเยอะหน่อยเพราะว่าศักยภาพเต็มสูบเลย
ยี่ห้อนี้ ตัวถัดไป
เป็นตัว
ที่เราพูดต่อไปคือตัวสีส้มนี้นะครับ
delay
delay แต่ว่าใน Kokko นี่เขาจะเขียนว่าเป็นตัว timer
timer ก็คือเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเวลาทำงานเวลา
ก็คือเป็นเสียง delay เวลา
delay นี่ก็ไม่ต้องอธิบายละ
ครับ
รู้จักกันแน่นอน <laughs> เป็นตัวตามเสียงตามทำให้มีการสะท้อนเสียง
เสียงตาม ครับ
จะใกล้จะไกลจะสั้นจะยาวอยู่ที่เราปรับได้
อ่า ครับ
แต่ว่าเอฟเฟกต์ delay ดีๆเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไงบ้างอาจารย์ยุทธรู้ไหม
โอ้โหอันนี้ตอบก็คร่าวๆก็จะเป็นตัวเสียงตามเป็นเนื้อเสียงที่เขาค่อนข้างให้มา
หนึ่งคือ จะต้องจัดการเรื่องเวลาได้อย่างดี
อ่า เวลาได้ดีครับ ใช่
ไม่เขาเรียกว่า delay บางประเภทเนี่ยบางกลุ่มถูกจริง
ครับ
แต่ฟุ้งออกทะเลเลย
ฟุ้งออกทะเลไปเยอะ
มันควบคุมเสียงตามได้ไม่
ลำบากใช่
ได้ตามใจเรา
ครับ
หรือว่าการ ตามก็จริงแต่น้ำหนักตัวตามเนี่ย คือคุณภาพตัวตามเนี่ยไม่ชัดมันเบลอไม่คมไม่เคลียร์
ไม่ชัด ใช่ นะครับ
แต่ตัวนี้เรามาฟังกันว่าเป็นยังไงอ่ะ ใส่มา ลองดีดช้าๆแบบวางห่างครับ
มีตามเบาๆอ่อนๆ
ลองดีดเป็น single note สักหน่อย นะ อันนี้คือเสริมเซตคร่าวๆให้ออกลักษณะ delay แบบเก่าๆนิดนึง
อ่าครับ
ตามไม่ได้เยอะแต่ว่าตัวตามเน้นน้ำหนักให้มันชัด
ใช่ ครับ ครับ
เขาเรียกว่ามันเล่นแบบ Echo Delay Echo Delay เป็นไงเสียงตัวตามเนี่ยถือว่าชัดเลยนะ
ผมว่า
ลองดีดตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งเน้นๆให้เพื่อนดูฟังเลย
มีคุณภาพเลย
เนี่ยสะอาด
เนี่ย ครับ
คือสะอาดไม่มีผ้าไม่มีแกว่งนะคม
ไม่มีแกว่งไม่มีออกทะเลนะฮะสำหรับตัวนี้เสียงนะครับ
แล้วตัวนี้ ปรับง่ายใช้ง่ายแต่ว่า
ส่วน
ปัญหาของ delay มักจะต้องตามมาก็คือต้องปรับค่าบ่อยๆเพราะว่าไม่มีใครใช้
ครับ
delay ค่าเดียวในทุกๆเพลงในทุกๆอย่างที่เราเล่น
อ่า ตัวนี้เป็นปัญหาสำหรับ delay ที่เป็น Stomp Box แล้วกันว่ากันง่ายๆ
ใช่คือต้องปรับไปปรับมาปรับไปมาเพลงนี้ใช้ delay มาก
ครับปรับไปปรับมาตลอดเวลาครับ
เพลงนี้ใช้ delay น้อย
ตัวนี้เป็นปัญหาสำหรับ Stomp Box
อันนั้นมันก็เลย มี ฟังก์ชัน Effect Delay ในประเภทหนึ่งซึ่งมักจะอยู่ใน
ครับ
Effect Delay แพงๆเขาเรียกว่า
ใช่
Tap Tempo Delay การเปลี่ยนค่า
Tap Tempo Delay แล้วกันการเปลี่ยนค่าใช่
ของ Delay โดยอัตโนมัติโดยการควบคุมเท้าเปลี่ยนจังหวะเป็นการ
ครับ ใช้เท้า
tap กำหนด
ครับ
ซึ่งตัวนี้ <laughs> ผมไม่ได้จะเชื่อเลยว่า Effect Alphago ราคาไม่แพงแต่
<laughs> ครับ เราบางคนก็ยังงงว่ามีนี้มาด้วยใช่ใช่
ใส่ฟังก์ชัน tap delay มาได้แล้วผมเห็นปุ่มเดียวซึ่งปกติ tap delay
ครับ
เราจะเห็นมันแยกกัน2ปุ่ม
ใช่
เปิดปิดกับ tap
แท็บกันให้
แต่ตัวนี้ปุ่มเดียวแต่มี tap delay
มาด้วย
ผมแกะตอนแรกผมดูใน
นะครับ
manual ในกล่องเนี่ยยังงงเลยเป็น tap delay ได้ด้วยเหรอพอผมอ่านปุ๊บอ๋อเขาเป็นฟังก์ชันซ่อนไว้
ครับ ครับ ซ่อนไว้
ซึ่งเราจะเข้าสู่โหมดพิเศษ tap delay โดยการกดปุ่ม foot switch ค้างไว้นะครับสักครู่ตัวไฟจะกระพริบขึ้นมา
ครับ
อย่างเงี้ยก็เลยสลับ
นะครับ
switch mode เข้าสู่ tap delay tap delay เนี่ยเราก็จะควบคุม
ครับ
การตั้งค่า delay โดยการ ใช้เท้าเหยียบตอนที่เราเล่นสมมติว่าเราเล่นอยู่เนี่ยเราจะก้มไปปรับก็คงจะไม่สะดวกเราต้องใช้เท้าเหยียบโดยเหยียบ2ครั้ง
อ่าใช่
เป็นระยะห่าง
ระยะห่าง
ระยะห่างมากน้อยเท่าไหร่มันก็จะปรับค่าตามนั้นทันที
ครับ
ผมจะลองกดดูระยะห่างสั้นๆ
ครับ
ให้ดู
ให้ผมลองสาธิต
เห็นไหมครับ พอผมกดระยะ2ตัวโน้ตเข้าไปปุ๊บ
ในระยะใกล้ๆกัน
เขาจะ ตีค่าที่เรากดแล้วก็ปรับค่าในตัวเอฟเฟกต์ทันที
ใช่ ครับ
ไฟก็จะกระพริบตามค่าที่เรากด อันนี้ลองไปฟังเสียง delay ตัวที่ผมกดได้เป็นลักษณะยังไง ก็ตามสั้นๆเพราะว่าเรากดติดกันเร็ว
ประมาณนี้ ครับ
ๆยังกดเร็วกว่านี้อีกได้ไหม
ได้ครับนี่เร็วขึ้นเลย
นี่ โอ้โหนี่เหมือน Echo Tape เลย
ใช่
Echo Tape สมัยโบราณนะที่แบบว่าเสียงแบบ
ครับ
ยุควินเทจ คลาสสิกมากวินเทจมาก
ถ้าเรากดเร็วๆนะเป็นเสียงแบบนี้เลย
กลิ่น analog delay มาดีๆเลยกลิ่น
ครับ
analog delay มาชัดเลยนะอันนี้ผมลอง กดตามห่างๆ
ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยเป็นยังไงนะครับ
ตัวตามก็จะทิ้งระยะห่าง
ทิ้งระยะห่างขึ้นไปอีกนะครับโดยการใช้เท้าเหยียบแค่นั้นเองง่ายๆวิธีการใช้
ใช่โอ้โหใช้งานง่ายเลยนะ
ครับ
ใช้งานง่ายเลยก็เรียกว่าหลายลองตามห่างๆมากๆกว่านี้
นะครับ
เรียกว่าครบ
นี้เรารีวิวกันแบบชัดๆเลยแล้วกันนะเล่นง่ายๆเข้าใจง่ายๆ
เขาเรียกว่าใช้งานง่ายแล้วทันทีพอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็จะกดกลับไปสู่โหมดปกติด้วยการกดค้างเหมือนเดิมนะครับก็กดค้างอยู่
ครับ ครับ ครับ
ไฟหยุดกระพริบก็แปลว่ากลับสู่โหมดปกติแล้วตัวเอฟเฟกต์เนี่ยยังจำค่าที่เรา
ครับ
ตั้งไว้จากการ
ตั้งไว้
tap ได้ด้วย
จากการ tap ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้
โอ้โหน่าใช้
เรียกได้ว่าคุ้มค่า
คุ้มมากๆเลย
การใช้งานเสียงดีเสียงตามดีครับ
ได้เสียงดีได้เสียงชัดได้ tap tempo delay แล้วก็ได้เล็ก
ครับ เล็กด้วยมินิด้วยนะครับนะครับ
เรียกตัวนี้นะผมบอกว่าเทปนี้ต้องมีทีเด็ด
ก็ ครับส่วนราคานะครับก็ตามนี้เลยนะครับ
อ่ะ นี่ ถูกใจเลยอ่ะ ปิดไปก่อนมาตัวท้าย
ปิดไปก่อนนะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวสีขาวตัวนี้นะครับ
tuner อีกแล้ว อ้าวเรามี tuner แบบไปแล้วแล้วตัว tuner ตัวนี้พิเศษยังไงครับอาจารย์
ตัวนี้ ชื่อเขาจะเป็น loop tune
loop tune หมายถึง
loop tune ก็คือมันสามารถอัด loop ที่เราเล่นไปด้วยเล่นได้ด้วยนะครับอัด loop หมายถึงว่าเวลาเรามีกีตาร์ตัวเดียว เราอยากเล่นให้
เดี๋ยวอาจารย์นุชจะบอกว่าตัวเล็กขนาดนี้ทำหน้าที่เหมือน
ครับ
เครื่องอัดได้ด้วยเหรอ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ
พูดเป็นม้าพูดเป็นเล่นไปได้
เท่าที่ทดสอบมาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาคือ
ว่า
tuner ได้ในตัวด้วย
อ่ะ เข้า Juno เมื่อกี้ผมแอบใช้แล้วเข้า
loop tune
Juno โดยการปลดปุ่มสองปุ่ม
สองปุ่ม
ข้างหน้านะครับ
มันจะเป็น tuner ได้เลยนะครับพร้อมจูนให้
ปุ๊บ จะเข้า Juno โอ้ไฟก็สวยนะ
ไฟสวยครับ
คล้ายๆรุ่นแรก
ใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับนิ่ง
นิ่งเหมือนกันอันนี้เราก็กด ออกวะใช่ไหม
ปุ๊บใช่กด2ปุ่มออกเลย
โอเค แล้วทีนี้ผมเห็นตัวปรับตัวตรงกลางอันนี้ก็จะน่าจะทำหน้าที่ในฟังก์ชันของ loop
นะครับ ของ loop เป็นเสียง volume ของ loop ที่เราอัดไว้
อ๋อ เพื่อควบคุมเสียงให้มันดังกว่าที่เราจะเล่นต่อ
ตัวกลางปรับ ดังมีความสม่ำเสมอหรือใกล้เคียงกับเสียงที่เราเล่น
ที่จะเล่นใหม่
ใช่ใช่
เดี๋ยวลองฟังก์ชันก่อนฟังก์ชันการเปิด loop กดยังไงนะครับ
loop ก็กดปกติไปเลยนะครับผมจะมีไฟขึ้นพวกนี้
โอเค อันนี้เดี๋ยวผมแล้วก็เริ่มบันทึกใช่ไหม
เดี๋ยวลองให้คุณสาธิตแล้วกันว่าเป็นยังไง
โอเคได้เดี๋ยวผมเป็นคนเปิดให้
ได้ครับรบกวนคุณหนุ่มนิดนึง
อ่ะ 3 4โอ้มาแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้เล่นเป็นวนลูปไปแล้วนะครับ
อันนี้คือที่อาจารย์ยุทธบอกว่า
ผมพอโซโล่เข้าไปได้ด้วย
volume ตัว loop ที่เราอัดอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ ปิดเสียง
พอเราปิดเสียงเนี่ยตัว loop ที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะครับก็จะมีความเบาลง
เบาลงตั้งระดับได้เราเปิด
อ๋อเพื่อให้เราเล่นประสานแล้วฟังสิ่งที่เราเล่นประสานได้ชัดกว่าตัว loop
ประสานได้ ใช่ใช่ เดี๋ยวผมลองอัดทับเข้าไปได้นะ
โอเคมา แล้วเราเปลี่ยนเสียงได้ไหมขณะที่เราใช้ loop
ได้
อ๋อเราลองใช้นะผมจะลองใช้เอฟเฟกต์ขณะใช้
เอาเลย
loop นะว่า มันจะไปตีกันกับ loop ไหม โอ้โหนะใช้ได้เลยนะเนี่ย แล้วตัว loop ก็ยังเป็นเสียง clean นะ
ใช่
แล้วก็ตัวที่เราเล่นเนี่ยสามารถเลือกเสียงเข้าไปได้
ครับ
เลือกเสียงเข้าไปได้
แจมได้อะไรได้นะครับมันเป็นลูป
อัดทับได้ด้วยใช่ไหม
ทับได้
ไหนผมลองเข้าฟังก์ชันอัดทับนะแต่เราต้อง
เดี๋ยวลองฟังก์ชัน
กดในจังหวะที่หนึ่ง ให้ตรงกับ loop นะใช่ไหม
ใช่
เออมาแล้วนี่
นี่อัดไปแล้วเมื่อกี้อัดไปแล้ว
เห็นนะ มี track ที่สองเข้าไปแล้ว โอ้โห นี่งี้ ใคร คิดแต่งเพลง ตัวนี้ก็ใช้ได้เลย
นะครับ
โอ้โห ฟังก์ชัน ถือว่าไม่ธรรมดา เด็ด เด็ดจริงๆ
นะครับสำหรับ loop ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ผมเห็นนี้ข้างๆ
ข้างๆจะมี ตัวเรียกว่าเชื่อมต่อกับพอร์ต
ต้อง เป็นพอร์ตเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ
ใน manual รู้สึกว่าจะบอกว่าดึง
ดึงเสียง
sound ที่เราอัดเนี่ยออกไปในคอมได้
อัดไว้ ก็คล้ายๆเหมือนเรา
เพื่อเราจะไปใช้งาน
ทำ loop เราทำคอร์ดทำอะไรรู้สึกเรามีความชอบ loop นี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บไว้
โอ้นี่ถือว่าเป็นเครื่องอัดย่อมๆเลยนะเครื่องบันทึกเสียงย่อมๆเลยนะ
ครับคือจริงๆตัวของเขาเนี่ยก็สามารถอัดได้ถึงผมว่า
หลาย track นะ
มัน9 track ได้นะแต่9
แต่เก้า track อะผมเห็นนะผมเห็นลองกดไล่ดูนะ
track อยู่แล้วนะครับ ครับอันนี้มันมีเลข1ก็คืออัด1ถึง9เลยนะ
โอ
ในเพลงเร็วเพลงช้าเราทำ
้
loop ไว้ครับอัดในนี้ได้
เขาเรียก คิดงานสั้นๆเก็บไว้เป็นไอเดียได้เงี้ยเรานึกอะไรได้เราก็กดอัดเอาไว้
ใช่ ได้เลย นะครับ อัดไว้นะครับ
โอ้โหแจ่มทีเดียว
ถ้าเราเยอะขึ้นเราก็ดึงเข้าคอมพิวเตอร์ได้ ได้ด้วยนะครับผม
โอ้โหนี่ modulation ที่กลุ่มของ
เต็ม
คุณยุทธนี่
จัดเต็ม
รีวิวเนี่ยโอ้โหประทับใจทุกตัวเลย
ครับผม
ใช้งานง่ายแล้วก็ราคาตัวนี้เป็นยังไงครับ
ราคาก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับผม
ใครหาเครื่องอัด tuner โอ้โหทั้งเป็น tuner ทั้งเป็นเครื่องอัดแล้วก็ต่อเข้าคอมดึงออกได้ด้วย
ได้ด้วย
คุ้มคุ้มจริงๆ
คุ้มมากเลยนะครับสำหรับ
คุ้มจริงๆ
เอฟเฟกต์กลุ่มพวกนี้นะครับ
นะ
Modulation ก็สำหรับ
นี่ผมแล้วผมเห็นอาจารย์ยุทธต่อ
ครับ
สลับตำแหน่งด้วยนะคือปกติเขาจะเอา tuner ก็ไว้ตัวไม่หัวก็ท้ายอันนี้เราต่อพ่วงเนี่ยตัว
ครับ
tuner สีดำเนี่ยเราไว้คั่นตรงกลางเลยนะ
ครับ
แล้วก็ตัว tuner loop เนี่ยเราไว้ท้ายสุดเลยนะ
ครับ
ท้ายสุดแล้วเสียงกลับไม่ drop นะ
ครับ
เสียงกลับไม่ drop
สังเกตดูนะครับไม่ดอก
เพราะว่าทุกตัวของเป็น blue bypass ใช่ไหม
True Bypass ที่
ทำให้เสียงเนี่ยไม่ได้ถูกดึงหรือลดทอนลงไปสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเราปิดตัวไหนปุ๊บก็ทำไปเลย
ทำให้แม้แต่ tuner ไปอยู่ตำแหน่งตรงกลางของบอร์ด
ครับ
ก็ยังทำงานได้อย่างเต็มที่
เป็น True Bypass นะครับผม
โอ้โหแจ่มมากแล้วผมชอบตัว loop เมื่อกี้นะที่สามารถใช้เสียงที่2เป็นเอฟเฟกต์เข้าไปได้โดยที่ไม่ตีกันเรื่องด้วย
ครับ แจมเข้าไปได้เลยสำหรับเป็น
ได้เยี่ยมมากเลย
loop นะครับ
อ่ะสำหรับเทปนี้น่าจะเห็นศักยภาพของตัวเอฟเฟกต์ในกลุ่ม
ครับ
ที่เรานำมารีวิวพร้อมกันทั้งหมดนี่คือแบรนด์ Kokko
ครับ
สนใจตัวไหนชอบใจตัวไหนก็ราคาตามที่ขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางการติดต่อให้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ
ยังไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าของเรานะครับผมก็
ได้ครับ หรือว่าอยากจะให้รีวิวสินค้าประเภทไหนอะไรเพิ่มเติมก็
ครับ
แนะนำเข้ามาได้
แนะนำเข้ามาได้นะครับส่วนก็มาตรการก็ยังอยู่นะครับนะครับสำหรับโควิดนะครับก็รักษาระยะห่างนะครับล้างมือด้วย
ใช่เนี่ยขณะผมเนี่ยผมใส่แมสไม่พอผมต้องใส่แว่นเลย
ครับ ครับผมอ๋อ
<laughs> อ่ะสำหรับวันนี้เทปนี้น่าจะถูกใจนะครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเอฟเฟกต์นะ
ครับ นะครับประหยัดคุณภาพเสียง
โอเค
ดี
ได้ทนได้เล็ก
ครับ
ได้ดีได้ประหยัดไม่แพง
นะครับ
อ่ะสำหรับเทปหน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไรมารีวิวอีกก็ติดตามก็ต้องกดไลค์กดแชร์ไว้จะได้ไม่พลาดทุก
ครับ นะครับผมใช่นะครับ
ข่าวสารทุกคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามวันนี้ต้องลาไปก่อน
ครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม